อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง YouTube ช่องอาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เดี๋ยวนำพาสมาชิกทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับไปดูแนวทางตำนอยเหมือนเดิมนะครับผมแนวทางตำนอยสามรอบนะครับ รอบพิเศษรอบปกติและรอบ วี ไอ พี นะครับผมอยู่ใน ใบเต็มใบนี้ใบเดียวเท่านั้นนะครับผมอ่ะก่อนจะนำพาสมาชิกทุกท่านนะครับไปรับชมแนวทางนะครับก็ ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ช่องอาจารย์หมีพาเฮงนี้ไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดแนวทางในคลิปต่อไปนะครับและใครที่จะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ กดที่ลิงก์ที่อาจารย์ปักหมุดไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงนะครับผมหรือใครทำไม่เป็นก็ ไอ ดี ไลน์มานะครับ ไอ ดี ไลน์ สองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสอง นะครับผม นะฮะเข้ากลุ่มฟรีตลอดชีพนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสักบาท ไม่ได้สมัครอะไรทั้งสิ้นนะครับเข้ากลุ่มฟรีตลอดชีพนะครับผม นะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอ่ะผลงานเมื่อวานนะครับ ไม่เป็น อันที่พอใจเท่าไหร่นะครับผม เมื่อวานนี้เนาะนะครับผมเมื่อวานนี้ไม่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับฟันเก้ารองศูนย์เมื่อวานนี้นะครับมาแต่ตัวฟันนะครับผมมาแต่ตัวฟันนะครับ เมื่อวานนี้แนวทางตำนอยของเรานะครับผม นะฮะ รอบพิเศษ สามตัวบนออกห้าห้าสามล่างเบิ้ลสองสอง นะครับอาจารย์บอกว่าให้เบิ้ลนะครับให้เบิ้ลใครรูดเบิ้ลก็ น่าจะได้ ค่าขนมเนาะเมื่อวานนะครับผม นะฮะแล้วก็ฮานอยปกตินะครับสามตัวบนออกเก้าเก้าหก ล่างแปดสี่นะครับเก้าเก้าหกเข้า เข้าตัวฟันนะครับใครรูดก็ได้นะครับ อุตส่าห์ให้เบิ้ลเก้าเก้าไปออกเบิ้ลข้างหน้าเฉยนะครับเก้าเก้าหกเสียดายเนาะทุกคนนะครับทำไมไม่ หกเก้าเก้าไปงั้นเนาะนะครับเอาไม่เป็นไรนะครับ ส่วนฮาฮานอย วี พี ไม่มาเลยนะครับเอา สรุปเมื่อวานนี้ตัวเจาะหลุดนะครับเข้าแต่ตัวฟันนะครับไม่เป็นหน้าไม่ไม่เป็นไม่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เนาะนะครับเอาวันนี้ มาแก้มือ นะครับ วันนี้เรามาแก้มือครับอาจารย์มั่นใจว่า วันนี้จะพาทุกคน แก้มือได้นะครับวันนี้จะพาสมาชิก เอฟ ซี ทุกคน ไปแก้มือให้ได้นะครับผมอ่ะ ก็มาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินเนาะนะครับผมไปดูกันเลยนะครับนี่คือแนวทางของวันนี้นะครับนี่คือแนวทางฮานอยของวันนี้สิบเอ็ดพฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับ capture หน้าจอไว้เลยนะครับวันนี้ฟันศูนย์รองห้า วันนี้ฟันศูนย์รองห้านะครับวิ่งรูดศูนย์วิ่งรูดห้า ตัวเจาะนะครับเจาะศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามและห้าสี่นะครับสามตัวครับสองศูนย์ห้า สี่ห้าสาม สองศูนย์ห้า สี่ห้าสามขอให้แตกสามตัวเด้อวันนี้นะครับ วันนี้ขอแก้มือให้แตกสามตัว นะครับทุกคนอ่ะแล้วก็ตัวเน้นนะครับตัวเน้นเน้นศูนย์ห้ากับเน้นห้าสาม เน้นศูนย์ห้ากับเน้นห้าสามนะครับอ่ะ capture หน้าจอครับใครชอบตามไม่ชอบผ่านครับวันนี้ ใครชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับผม แนวทางตามหน่อยวันนี้สามรอบนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะทุกคนนะครับใครชอบค่อยตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ นะฮะทุกคน ก็ขอให้แตกขอให้ปังกันนะครับวันนี้ นะครับวิ่งลูดศูนย์ไปเลยวิ่งลูดห้าไปเลยนะครับผม วันนี้ แตกแน่เอาวันนี้มันต้องแตกนะครับผม หลังจากเมื่อวานมันหลุดไป นะครับก่อนหน้านี้ ไม่ต้องพูดถึงนะครับเข้าบ่อยเหลือเกินนะครับ แตกทุกวันนะฮะผมมีหลุดเมื่อวานนี้เองนะฮะ เอา ลมพัด จะเข้ากลุ่มก็เหมือนเดิมนะครับกดที่ลิงก์ที่ปักหมุดไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผม หรือ ไอ ดี ไลน์ นี้มานะครับ ไอ ดี ไลน์ สองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสอง นะครับ อ่ะโอเคเนาะห้านาทีพอดีนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีก็แล้วกันนะครับผิดถูกอย่างไรก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ